สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสรุปประกันสังคมมาตรา 33 อดเราชนะแต่ได้สิทธิ์อะไรบ้างเราชนะหนึ่งในโครงการที่เป็นมาตรการจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่หนึ่งในเงื่อนไขของมาตรการดังกล่าวระบุว่าผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ซึ่งมีจำนวนประมาณ 11 ล้านคนจะไม่ได้รับสิทธิ์ในมาตรการนี้โดยจะได้รับสิทธิ์เพียงผู้ที่อยู่ในมาตรา 39 และมาตรา 40 เท่านั้นสรุปสิทธิจากมาตรการของรัฐที่จะเยียวยาผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ดังนี้มาตราการเยียวยาประกันสังคมมาตรา 33 รับสิทธิ์การลดหย่อนเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมลูกจ้างนายจ้างเหลือร้อยละ 3 ตั้งแต่จากร้อยละ 5 ตลอด 3 เดือนตั้งแต่มกราคมถึงมีนาคม 64 กรณีว่างงาน 1. ว่างงานจากการถูกเลิกจ้างจะได้รับเงินชดเชยร้อยละ 70 ของค่าจ้างปีละไม่เกิน 200 วัน 2. ว่างงานจากการลาออกได้รับเงินชดเชยร้อยละ 45 ของค่าจ้างปีละไม่เกิน 90 วัน 3. ว่างงานจากเหตุสุดวิสัยได้รับเงินเยียวยา 50% ของเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาทเป็นระยะเวลาไม่เกิน 90 วันสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ได้แก่แรงงานอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ถึง 60 ปีที่มีนายจ้างอยู่ในระบบบริษัทหรือพนักงานประจำมีการส่งเงินประกันสังคมทุกเดือนในจำนวน 5% ของค่าจ้างสูงสุดไม่เกิน 750 บาทขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ